สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ เอฟ ซี พอพารวยทุกท่าน พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวนะครับ พบกับวันนี้รอบของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะ อีกไม่กี่วันเด้อรัฐไทยก็มาแล้วเนาะพี่น้องโอ้เดือนหนึ่งปั๊บแป๊บหมดแล้วนะครับอ้าว ก็จะพบแนวทางวันเสาร์สุดปังเนาะเรามาสรุปแนวทางวันศุกร์ที่ผ่านมาไก่เฮงไก่ปังทั้งสี่หน่อยและลาวพัฒนาครับ เฉพาะกิจครับบนมาเบิ้ลเลยครับสามเจ็ดเจ็ดล่างศูนย์แปด พิเศษครับบนมาแปดเก้าห้าล่างมาเก้าหกเป็นไงล่ะเก้าห้าเก้าหกไหวไหม ปกติครับหนึ่งห้าหนึ่ง ล่างห้าสี่ ห้าบนห้าล่างเลยเป็นไงล่ะอือหือ ปิดท้าย วี ไอ พี ครับสองหนึ่งเก้าล่างหกห้า อ่าโอ้โห พิเศษนะครับห้ามาเนาะ ให้ห้าแปดมันมาเอ้ยแปดห้ามันมาเก้าห้าดูดูมันดู นะ ให้หนึ่งนะครับหนึ่งห้าก็มาห้าหนึ่งเอ้ยหนึ่งเก้าเนาะหนึ่งมาเด่น วี ไอ พี บนล่างเลยฮะเด่นเข้าทั้งสองเลยเด่นหกมาหกห้าเด่นหนึ่งมาหนึ่งเก้าเนาะเหนือสิ่งกันในวินนะครับวินสูตรอย่างที่แอดเคยบอกทุกวันนะฮะ วินไอ้วินเด่นโทษทีครับวินเด่นที่บอกทุกวันเป็นไงฮะหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหก หกห้าเป็นไงฮะ มารัวๆบอกแล้วอ้าว ปิดท้ายสองทุ่มสาวฝั่งโขงมาแบบล็อกค่าสายตาสี่สี่สี่หก ล่างสี่สี่บนสี่สี่หก บะเจ้าลาว เป็นอย่างนี้ก็เงิบครับ อ้าว สูตรเจาะก็ยังเฮงยังปังอยู่เนาะ เจ็ดเจ็ดศูนย์แปด เก้าห้าห้าหนึ่งและหนึ่งเก้าปังปุเย่จ้ะ มาดูแนวทาง สี่นอยประจำวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมครับ สี่นอยใครจะเฮงจะปังมาลุ้นกันนะครับ เบิ้ลให้ตัวเดียวโดดๆเลยนะสองสองเลยอะ <coughs> นะครับในตารางให้เบิ้ลตัวเดียวเลยสองสองเนาะนะครับ ส่วนนอกตารางก็ให้แปดแปดกับหกหกไว้นะครับ มาดูกันว่าใครจะเฮงจะปังเนาะสามสัญญาวันเสาร์เนาะเสาร์อาทิตย์ตามตามสัญญาครับ ให้ชุดสามตัวไว้ด้วยเนาะนอกตารางให้สองชุดเนาะ นอกตารางก็จับให้ในนี้แหละนะครับห้าศูนย์สองและหกศูนย์ห้านะครับ ไม่แน่นะหกห้าสามนะครับแปดสามสองอะไรมันก็เป็นไปได้หมดนะครับ ก็ลองวินดูนะครับ ส่วนในตารางนะครับในตารางก็ให้หกศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สองแล้วก็เก้าสี่ห้านะครับให้สามตัวไว้นะตามสัญญาที่รับปากไว้เนาะ ก็ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับเด่นรอบ รอบวันที่ยี่สิบหกวันศุกร์ยี่สิบหกนี้โอ้โห วินเด่นรอบนี่สนุกเลยครับมารัวๆเลยเนาะ คนที่ตาม เด่นรอบมีอย่างใจใจเนี่ยก็ปังบุริเยไปแล้วนะครับอ้าวยังไงก็ห้ามพลาดนะฮะเด่นรอบเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่เฮงที่ปังเนาะในรอบของวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าจะเป็นทั้งลาวและสีน้อยก็ดีนะครับ รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆเนาะ ยังไงก็ตามแต่พอดีครับ เอฟ ซี ครับหวยมีเข้ามีหลุดเสมอเนาะอ้าว ในกลุ่มก็ตาม ที่บอกไว้เนาะว่า จะมีแนวทาง ให้ซื้อลอตเตอรี่ไทยกันไว้เนาะอ้าว ก็ดู ท้ายๆคลิปนะครับเดี๋ยวก็ ขึ้นให้เนาะอยู่ในคลิปแล้วกันขึ้นให้นะครับขึ้นให้ในคลิปแล้วกันนะครับ ส่วนในกลุ่มฮานอยก็ในกลุ่มเดี๋ยวให้นะครับเดี๋ยวส่งให้ในกลุ่มนะครับแฟนๆใน YouTube ก็ เอฟ ซี YouTube ก็ดูจาก YouTube ได้ขอบคุณขอให้ถูกหวยรวยเงินเฮงๆปังๆสวัสดีครับ